ประกันสังคมพร้อมดูแลผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 กรณีทุพพลภาพ โดยจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ โดยแบ่งดังนี้ครับ กรณีทุพพลภาพไม่รุนแรง จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ตามหลักเกณฑ์ในอัตราร้อยละ 30 ไม่เกิน 180 เดือน ส่วนในกรณีทุพพลภาพรุนแรง จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้าง เป็นรายเดือนตลอดชีวิต รวมถึงสิทธิการรับบริการทางการแพทย์ ณ สถานพยาบาลของรัฐ โดยจ่ายเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น นอกจากนี้ยังได้รับสิทธิเงินบำเหน็จชราภาพ หากเสียชีวิตจะได้รับค่าทำศพอีก 50,000 บาท พร้อมรับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 ได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง